สวดสวด ผ่านพ้นไปชุดใหญ่ๆเตยยกแรกๆจากหมอลำใจเกินร้อยเตยเอินพี่เอินน้องเข้าสู่สถานลั่นเพิ่นนะฮะคำขึ้นมณีก่อนที่สิเข้าบรรยากาศงานโชว์เต็มรูปแบบ
ค่ะ หมอลำใจเกินร้อยสร้างสรรค์พัฒนาผลงานปีนี้ปีที่สิบ
แมนแล้วครับ
หนึ่งทศวรรษพอดีเอาความมวลซืนโฮเซลอลังการงานโจ้มาฝากพี่ตอนน้องว่าอยากให้พี่น้องภาคแม่จะโชว์เดียว
ถูกต้อง
ค่ะ
ของเฮา
แมนแล้วครับ
หัวหน้าทุ่มทุนสร้างคักทุ่มทุนสร้างแน่ย่านว่าถึกอกถึกใจพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง
เออ
พี่น้องชาวกทมปะมาเข้าสู่งานโชว์เต็มรูปแบบของเฮาเลย
ไป
ฝากเครื่องดื่ม เย็นๆสองฝากฝั่งนะครับจากทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นผู้ใดรู้สึกว่าจะของนะครับข้อแห่งอยากจิบน้ำนะครับเดินตรงไปที่บูธได้เลยผลิตภัณฑ์มอสแคร์นะครับผู้ใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมไม่ว่าจะเป็นผมขาดหรือร่วงหรือมีรังแคนะครับอย่าลืมแล้วกันครับแชมพูสระผมแล้วก็ทรีทเมนต์จากทางผลิตภัณฑ์มอสแคร์ใครที่มีกลิ่นปากเหม็นบูดมีคราบฟันเหลืองมีคราบกาแฟ ฝากไว้ด้วยกันครับผมยาสีฟันทั้งสองสูตรนะครับผมด้วยครีมอาบน้ำดีราสกินของคุณแอนอรดีแล้วก็ครีมอาบน้ำปุริสายชาวเวอร์เกี่ยวผู้ใดสนใจสามารถเดินเข้าไปสอบถามที่บูธกิจกรรมของบอสแคร์ได้นะครับอยู่ด้านหลังของพี่น้องแฟนเพลงนะครับอยู่ตรงรถมือมีของเฮาหรือพี่น้องสิทักไปซื้อทางเพจของทางบอสแคร์นะครับก็สามารถทักไปได้นะครับค่ำคืนนี้หมอลำใจเกินร้อยร่วมกับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการบริษัทเทเวดี้ดีไลท์จำกัด และประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจรผลิตภัณฑ์บอสแคร์ผลิตภัณฑ์ลดกระเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณยาหม่องน้ำสมุนไพรเสียงผิว